สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge 5 สุดยอดสมุนไพรช่วยแก้คัน กำจัดรังแค บำรุงหนังศีรษะ และเส้นผม ไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ หลายคนก็คงมีปัญหาเส้นผมหลุดร่วงง่าย อีกทั้งหนังศีรษะแห้ง คันศีรษะ สร้างความกังวลใจให้กับหลายคนนะคะ จนหมดความมั่นใจและเสียบุคลิก การใช้สมุนไพรไทยใกล้ตัวมารักษานะคะ และบำรุงหนังศีรษะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ที่เห็นผลและยังเป็นการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็เป็นงาดำนะคะ ซึ่งงาดำมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายนะคะ ทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และวิตามิน E ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่นนะคะ ช่วยให้การผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว อีกทั้งยังงาดำนะคะ ก็ยังมีส่วนช่วยบำรุงหนังศีรษะ ทำให้รากผมแข็งแรง แก้ผมหลุดร่วงง่าย 2 นะคะ ว่านหางจระเข้ วุ้นจากใบสดของว่านหางจระเข้นะคะ ก็นำมาใช้ชโลมเส้นผมนะคะ ก็จะทำให้ผมดกเงางามและเส้นผมสลวยนะคะ เนื่องจากทำให้รากผมเย็น ช่วยเร่งการงอกของผมและรักษาแผลบนหนังศีรษะได้ดี 3 นะคะ มะกรูด ได้มีการใช้มะกรูดมาเป็นส่วนประกอบของแชมพูและครีมนวดนะคะ เพราะว่ามะกรูดอะค่ะมีคุณสมบัติบำรุงหนังศีรษะ กำจัดรังแค แก้คันศีรษะ บำรุงเส้นผมแตกปลาย ปัญหาผมร่วงนะคะ ช่วยรักษาเส้นผมให้ดกดำเงางาม และช่วยให้ผมงอกช้าลงอีกด้วย 4 นะคะ กระชาย กระชายก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงได้ดีนะคะ โดยนำกระชายเหลืองปริมาณ 5 ขีดนะคะ มาล้างให้สะอาดด้วยเกลือ นำมาหั่นเป็นแว่นเล็กๆนะคะ แล้วปั่นให้ละเอียด จากนั้นนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วกรองจนเหลือแต่น้ำ นำมาดื่มเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาผมหงอกผมร่วงได้ 5 นะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็มีคุณสมบัติช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะ เพียงชโลมผมตอนแห้งทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วนวดให้น้ำมันมะพร้าวซึมไปบนลงหนังศีรษะนะคะ จากนั้นจึงสระออกด้วยแชมพูตามปกติ ลองทำประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ จะรู้สึกเลยว่าดีขึ้น น้ำมะพร้าวจะช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำ แล้วก็นุ่มสลวย และบำรุงหนังศีรษะไม่ให้แห้งเป็นสะเก็ดอีกด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะแห้งเป็นรังแค ผมไม่สวย ผมร่วง ก็ลองนำวิธีนี้ทั้ง 5 อย่างนี้นะคะ สมุนไพร ก็ไปใช้ดูนะคะ ถ้าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หากเรื่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากชมคลิปใหม่ให้กดติดตาม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก M ไทยนะคะ สำหรับวันนี้ Nack Knowledge ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ